ฝนตกครับพี่น้อง <laughs> ฝนตกตั้งแต่มื้อวาน ช่วงบ่ายๆ ตกแฮงคัก มาพักแหน่ช่วงแลง ช่วงกินข้าวแลง ยามคืนก็นำอีก เมิดคืน จนสิ 2 โมงแล้วยังบ่ทันหยุดอยู่ครับ มาเบิ่งน้ำสา มันสิขาดบาด <laughs> น้ำล้นสา น้ำล้นสา ย้านคูสาขาด ย้านปลาไปหาเล่นทางอื่น <laughs> เต็มเลยครับ เต็มอัดยัดเลย น้ำสา โอ้ย ตาย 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 ผมเลยใช้วิธีนี่ วิธีกาลักน้ำ <laughs> ใช้กาลักน้ำที่เห็นนำยูทูบนำนี่แหละครับ ใช้สายยางเครื่องสูบน้ำนี่แหละ จุ่มสา <laughs> แล้วก็ปล่อยนี่ ปล่อยปลายมันลงทางลุ่ม <laughs> ใช้ตำรากาลักน้ำครับ ที่เห็นนำยูทูบมันแหละ <laughs> กรอกน้ำให้มันเต็มสาย กรอกน้ำให้เต็มสายแล้วก็ปล่อยทางนี้ พอระบายแน่ <laughs> บาดนี้ ย้านคูขาด ฝนบ่ทันหยุดอยู่ครับ โอ้ ฝนดี ฝนดี วาปีปทุมฝนดี ใช้ตำรากาลักน้ำครับ ปล่อยน้ำสาออกก่อน บ่ไหว <laughs> เต็มบัดยัดเลย บักพร้าวผมบนสิเน่าแล้วติ <laughs> ปลูกพร้าวไว้ น้ำขังแล้ว 2 มื้อแล้ว ฝนตกมาอีก สิล้นคูสาล่ะ โอ้ ฝนดี ฝนดี <laughs> ปล่อยน้ำออกจักหน่อยครับ บ่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้หยังดอก ใช้ตำรากาลักน้ำนี่แหละ ใช้สายยางเครื่องสูบน้ำนี่แหละ มาสูบออก มาปล่อยออก ตำรากาลักน้ำ ใช้ได้อยู่ครับ โอ้ กอไผ่กับหญ้าหัดคักแล้ว <laughs> ตำรากาลักน้ำครับ เข้าไวๆ ใบเข้าไวๆ นะ น้ำกำลังคั่ง ปลายท่อลงทางพุ้น ปลายสายยางลงทางพุ้น ทางต้นเขาไวๆ อยู่หั่น <laughs> ตำรากาลักน้ำ ใช้ได้ดี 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 บ่ไหว เดี๋ยวคูสิขาดก่อน <laughs> อัปเดตมื้อนี้ครับ ฝนฟ้า โอ้ บ่ว่าจะทางหนองคาย ทางเชียงรายเด้อ ทางวาปีนี่ก็ได้การด้วยกัน โอเคครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ